สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มาบ้านหลังสีเขียว แต่ว่าบ่เห็นไผพี่น้องเอ้ย มาบ้านหลังสีเขียวแต่บ่เห็นไผ เงียบ ไปไหนหมดก็ไม่รู้ เห็นแต่ดอกไม้สวยๆ เห็นแต่ดอก อ้าว จะมาแต่ไส เจ้ากะถ่ายคลิปคือกันบ่ ชนกันโลดแหละ เขาเฮ็ดหยังกันลอย บ่ สบายดีป้าลุงนะแม่ พู้นน่ะ กายเลย ยังสบายดีป้าลุง ลอยเอ้ย ข่อยมาแล้วบ่เห็นไผ น้องสาวหล้าไปฮับลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้อง หากะมา เอ้า ยังดังบ่ติดอยู่ติยาย
ติดแล้วก็เปิดพัดลม
เข้าครัวไม่ได้แล้ว คุณพี่ล็อกห้องแล้ว
สบายดีป้าลุง ฝากกดติดตามและรับชมช่องป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
พักไว้แล้ว
โอ้ย มาพักนะ
จะใส่ได้บ่ลูก สบายดีป้าลุงใหม่ คือได้เกิบงามแท้ ไผซื้อให้นะ แม่วาสนา
พอดีบ่
นมก็มี ขนมก็มี ฝากมาให้
นมก็มีค่ะนมก็มี เจ้าคือบ่ให้แคทกินน้ำแหน่
มันเหี่ยว
เนาะบ่
ไป
จะมา
อยู่คนละนอกตะนางพี่น้อง กันโควิด
อี หนีก่อน
เจ้าคือเลิกไวแท้ลอย ฮะ คอยได้อันนั้นมาคอยได้อันนั้นมาให้เจ้า
ได้อะไร สบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งอะ
ได้ยังอ่ะ
มาเบิ่ง
โอ้ย เออ
ใครเบิ่ง
โอ้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อแคท
เอาออกมาได้ไหม
ขอบใจขอบใจอะไร
มี
ขอให้ฉัน
เงี้ยงครับผู้แคทเงี้ยง
ขอมี
ลอกให้
อืม
เอาไปผ่าแล้วลูก ไอ้ใครลอกให้ แต่หมักฟ้าวมาฝาก สาวเมฆลา ให้แม่ติ้งพาย ค่าตั้งกล้องในไสมันบ่คู่กัน อ่ะ
นี่
ฮะ
ห้องไหน
ฮักอ้าวมันคือฮักบัว
เออแค่ขนาดก่อน
ค่าตั้งกล้องกับประเทศว่ามันบ่คู่กันรอบหน้าจังให้เอ้ยแคทเอา เอ้าอะไรน่ะ ลุงงี้ไปใส่สาลอย
น้องยิบ
จะหูอยู่ ลุงงี้ไปใส่ ต่อยยอดยอด ทำไมถึงไม่รู้
แล้วอายุ ไม่ยุไม่
คนมาโรงเรียนหลายอยู่
มาหลาย
มาหลาย ไผชื่อสุดงามให้นะ บะ อีหยังเบิ่งให้ข่อยเบิ่งในการ์ตูนอีหยัง ซื้อในได้เกาะ
ตาว่าจะนะ
ฮะ
ตาว่า
ซื้อการ์ตูนนั่น
จัก
แม่นเอลซ่ากับแอนนาอยู่
แม่
แม่นอยู่
เอาลืมเอาน้ำไปไหน
เจ้าคือเลิกไวแท้
เลิกไว้
หืม ทำไมเธอเลิกเร็วจังอ่ะ
เจ้าเข้ามาอะไร
ข่อยมาข่อยว่าสิลงไปหลาดเอาเจ้า ข่อยบ่ไป
อย่าเล่นสีเล็บ เอาเร็ว ติดแล้วบัดนี้
ขนมข่อยได้นั่นน่ะ
ยี่สบายดี
ขนมข่อย ข่อยถือมาแต่เหนือพู้น แต่นำแม่วาสนา
อีหนักก่อนสิเอายังบ่เอายังห้องบอกไก่ ห้องอีหนัก อะไร
ใจนะ
จ่ายเงินแล้วบ่จั่งเอาขาตั้งกล้อง
ได้แล้ว มีฉันอีกร้อย
1,100เอาแบบดึงเอาบ่บัวหรือแบบหมุน
หมุน
มันคือดึงซะ
โอ้นี่มัน
ก่อนมันทำประกอบ
ฉันเลยก็
ย้านมันหมุนก่อนมัน
ถ้าประกอบบ่เป็นเมียนให้ลุงประกอบให้เด้อเดี๋ยวมันสิฮักอีกอีซูเฮ็ดมันคืนนี่ก็ฮักอันหนึ่ง
ของหมอเองบ่
ก็ว่าเอาให้มันหั่นแหละ ก็เอาตัวฮักเมียนเอาตัวใหม่ให้มันอีก
เอา มันก็รู้ผู้สั่งมาแล้ววะ
เดี๋ยวเฮ็ดได้
มันเอาตัวนั้นเลย
ของเฮ็ดฮักเองก็ต้องเอาเองแหละเฮ้ย
เดี๋ยวป้าว่ามาให้จ้ะ300โอ้300บ่ได้ฮอดตึ้น
อันตัวมันฮักนะ
เออ โอ้ยจอดพามันก็มันอยู่ ไม่เป็นไรแล้ว ที่กินน้ำปลาทำไม
สองเถื่อแหละพี่น้องเอ้ยดังไฟนี่ยังบ่ติดอยู่อันแม่บ่ลุง ฮอดมือน้องสลาย
การบก็
อย่าสุว่าวนะว่าถ่านบ่กล้า ข่อยอยู่พุ่นข่อยก็ดังถ่านอันนี้แหละ
อืม
โอ้นางดุเด้อพี่น้องเอ้ยมาแต่โรงเรียนแล้วก็ซอยแม่ติงอันทูอันเฮือน โอ้ยทำพ่อแล้วนางจังดูนางเฮ็ดผิด เฮ็ดน้ำขวำ แม่ติ้งหนูน้อยเห็นน้ำขวำเด้อ
บอกไม่ เอ้ยบอกไม่
ไปแม่ไปกินหมักพร้าวข่อยเอามาฝาก
หนีกว่า
แต่เป็นว่า
เจ้าบ่กินบ่ ฮะ เจ้าบ่กินบ่หมักพร้าวนะ
เนี่ยเอาไปตึ๊บ
บ๊ายบายหน่อยไหม ส่งจูบพร้อม
เห็นไหมเนี่ย
ผู้ นางเห็นน้ำเหี่ย
เห็นน้ำบอก อะ
เล่นน้ำบ่แม่ติงถาม จะเห็นอะไรสามันจังขวำนะลูก
กินข้าวบ่
บ่